สวัสดีค่ะ สวัสดีญาติธรรม ผู้ใฝ่ธรรม ผู้ปรารถนาความหลุดพ้น หรือนักปฏิบัติธรรมและนักมีปัญญาทั้งหลาย วันนี้เราจะมาพูดหัวข้อธรรมะ การที่เราปฏิบัติธรรมเราก็ เราต้องเราต้องหยุดอยู่กับตัวเองให้ได้ก่อน การหยุดอยู่กับตัวเอง คือเรียกว่ามีสติที่กายหรือรู้สึกตัวหรือรู้สึกตัวทั่วพร้อม หรือหยุดดูหยุดอ่านหยุดพิจารณา หยุดเป็นผู้วิเคราะห์ ไม่ใช่วันๆเอาแต่ไหลเอาแต่ปรุงแต่งเอาแต่วิพากษ์วิจารณ์คนนู้นคนนี้ไม่พอใจคนนู้นคนนี้มองแต่เรื่องข้างนอกแต่ไม่มองภายในตัวเองการปฏิบัติธรรมที่แท้จริงคือการมองเข้ามาข้างในตำหนิตัวเองแก้ไขตัวเอง วิพากษ์วิจารณ์ตัวเอง ขุดคุยดูอารมณ์ตัวเองเฝ้าสังเกตอารมณ์ตัวเองนั่นคือการปฏิบัติธรรมที่แท้จริงครูบาอาจารย์ก็มีวิธีการหลากหลายก็ท่านปฏิบัติมาแบบไหนท่านก็สอนวิธีนั้นแต่ไม่ได้ไม่ได้แปลว่าวิธีท่านผิดหรือถูกไม่มีผิดไม่มีถูกเอาอยู่ที่ใครปฏิบัติตามแล้วลดละความโลภความโกรธความหลงตัวเองอ่ะคือมันผ่อนลงผ่อนลงเบาลงเบาลงอันนั้นก็คือถูกวิธีแต่เราต้องรู้ด้วยว่ามันถูกวิธีแล้วมันสิบปียี่สิบปีสามสิบปีแล้วมันยังอยู่ที่เดิมมันก็แสดงว่ามันมันแช่อยู่ที่เดิมมันต้องไม่มันต้องไม่ใช้เวลานานขนาดนั้นก็ลองพิจารณากันดูได้เราปฏิบัติธรรมเพื่อให้เข้าถึงธรรมชาติเราไม่รู้หรอกว่าไอ้ธรรมชาติเนี่ยไอ้ที่เราปฏิบัติธรรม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 คำว่าปฏิบัติธรรมเราไม่แปลเราไม่ตีโจทย์คำนี้ให้แตกเข้าถึงธรรมคืออะไรเข้าถึงธรรมก็คือเข้าถึงธรรมอ่ะคือธรรมชาติธรรมชาติอะไรธรรมชาติที่มันไม่มีการไปการมาธรรมชาติที่มันไร้การปรุงแต่งธรรมชาติที่มันมันเป็นเนื้อแท้ของธรรมชาติเราปฏิบัติเพื่อให้เข้าถึงความเป็นธรรมชาติแต่เรายังไม่รู้ยังไม่รู้หลักว่าแล้วทำยังไงถึงจะไปเข้าถึงธรรมชาติธรรมชาติคือความไม่มีไม่เป็นไม่ไปไม่มาไม่อะไรกับอะไรแต่เราปฏิบัติธรรมเรียนรู้เยอะจำเยอะแล้วก็เอามาถกเถียงกันเอามาวิพากษ์วิจารณ์เอามาอวดอีโก้กันอันนั้นไม่ใช่การปฏิบัติธรรมเพื่อหมดกิเลสอันนั้นปฏิบัติธรรมเพื่อเพื่อเพิ่มอัตตาเพิ่มอีโก้เพื่อที่จะได้ไปเถียงคนอื่นแล้วมันชนะอันนั้นการเรียนรู้เพื่อจำเพื่อถกเพื่อเถียงไม่ใช่หนทางการพ้นทุกข์แบบนั้นใครก็ทำได้อ่านเยอะๆแล้วจะได้ไปเถียงคนอื่นจะได้ชนะแต่แต่ธรรมะที่เราจะเข้าถึงอ่ะคือธรรมชาติที่เราจะเข้าถึงจริงๆที่จะเข้าถึงง่ายๆโดยที่ไม่ต้องไปเรียนเพื่อเถียงหรือรู้เยอะเพื่อเอามาถกกันอ่ะมันคือการมองธรรมชาติให้ขาด มันแค่รู้สึกตัวหรือมีสติแล้วมองทุกอย่างให้มันเป็นธรรม เราปฏิบัติธรรมแต่เราไม่เคยมองทุกอย่างให้มันเป็นธรรมมันถึงเข้าถึงธรรมไม่ได้ มองทุกอย่างให้มันเป็นธรรม มองให้มันขาดมองให้มันให้มันชัดมองให้มันมันเป็นธรรมอ่ะ บางทีบางทีอาจารย์อาจจะพูดดุหรือพูดกระแทกแดกดันก็ต้องขออภัยนักปฏิบัติธรรมทุกคนทุกท่านเพราะว่า มันมันต้องพูดกระแทกกระแทกกระทุ้งกระทุ้งเพื่อ เพื่อที่จะให้ทุกคนน่ะได้เอะใจหรือได้แบบเอ๊ะหรือแบบ อ้าวเหรออะไรอย่างเงี้ยคือมันฟังไปเรื่อยๆมันจะ เมื่อโดนกระทุ้งกระแทกบ่อยๆมันจะเริ่มกระเทาะกิเลสของตัวเองได้ จึงจึงได้พูดลักษณะแบบนี้ ถ้าพูดนิ่มๆนวลๆอ่ะ หลายคนก็อาจจะชอบแต่มันไม่มันไม่กระทุ้งกิเลสตัวเองมันไม่กระแทกกิเลสตัวเอง จึงพูดในลักษณะนี้ ก็ การที่เราจะเข้าถึงความเป็นธรรมชาติด้วยเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดู อันเนี้ยอยากให้ทุกคนมองให้มันเป็นธรรมชาติเราต้องมองให้มันเข้าถึงธรรมชาติมองให้เป็นธรรมชาติให้ได้นะ มันอาจจะเป็นภาพที่มันเล็กหน่อย นี่ค่ะ อันเนี้ยทุกคนเห็นก็ก็จะรู้ว่ามันคืออะไร เรามองให้มันเป็นธรรมชาติ เรามองให้ทุกอย่างเป็นธรรมชาติ ถ้าเรายังมองว่ามันคือน้ำตกเราไม่ได้มองให้มันเป็นธรรมชาติหรอกเราไม่ได้มองให้มันเป็นธรรม เรามองเรามองให้มันเป็น เป็นสิ่งที่ที่มี แต่ถ้าถ้าเรามองให้มันเป็นธรรม เรามองให้มันได้รับความเป็นธรรมธรรมชาติมันได้รับความเป็นธรรม เพราะว่าถ้าถ้าธรรมชาติ มันเป็นธรรมชาติ มันจะต้องไม่เป็นอะไร ถ้าเราบอกว่าน้ำหรือน้ำตกอันนี้ไม่ใช่เรามองไม่ขาด ถ้าเรามองขาดเราจะมองธรรมชาติให้มันเป็นธรรมชาติจริงๆ เราเราจะไม่เอาชื่อเอาอะไรไปยุ่งกับมันทั้งนั้นนั่นคือเรามองธรรมชาติให้มันเป็นธรรมชาติเราต้องมองทุกอย่างให้มันให้มันขาด ให้มันได้รับความเป็นธรรม อันเนี้ยทุกคนเห็นแล้วก็ต้องต้องรู้ว่ามันคืออะไรแต่อาจารย์อยากจะบอกว่า มองให้เขาได้รับความเป็นธรรม ถ้าเราต้องการปฏิบัติธรรมเพื่อให้เข้าถึงธรรมเราต้องมองให้เขาได้รับความเป็นธรรม เพราะว่าถ้าเราปฏิบัติธรรมเพื่อให้เข้าถึงธรรมเราต้องมองทุกอย่างให้มันเป็นธรรม มองให้เขาเป็นธรรมชาติของเขาอย่ามองให้เขาเป็นในสิ่งที่เราใส่ให้ สิ่งที่เราใส่ชื่อสิ่งที่เราบอกให้เขาเป็นคือ เขาเป็นช้าง อันนี้เราให้เขาเป็นแต่ถ้าเรามองให้เขา ให้เขาเป็นธรรมชาติของเขา คือให้เขาได้รับความเป็นธรรมเราปฏิบัติธรรมเพื่อให้เข้าถึงธรรมธรรมคืออะไรธรรมคือธรรมชาติ แต่แต่เราไม่ได้เราไม่ได้ให้ทุกอย่างมันเป็นธรรม เราให้ทุกอย่างที่เราเห็นอยู่เนี่ยให้ช้างเนี่ยเป็นช้างเนี่ย มันไม่เป็นธรรมละมันไม่เป็นธรรมชาติละเพราะว่าถ้าธรรมชาติ เราจะต้องไม่รู้ว่าสิ่งนี้คืออะไร สิ่งนี้คืออะไรไม่รู้แค่เห็นแต่ไม่รู้ว่าอะไรนี่นี่คือเขาได้รับความเป็นธรรมละเราต้องมองให้เขาได้รับความเป็นธรรมถ้าเราปฏิบัติธรรมเพื่อเข้าถึงธรรมเราต้องมองทุกอย่างให้เป็นธรรมให้ได้ อันนี้คือถ้ามันไม่ได้รับความเป็นธรรมมันคือก้อนหิน อันนี้อันนี้เขา เขาเป็นของเขาแบบนี้ตั้งแต่เกิดตั้งแต่มีมีสิ่งเนี้ยสิ่งเนี้ยเขาเป็นของเขาแบบนี้อยู่แล้ว แต่มนุษย์ไปมองธรรมชาติให้ผิดเพี้ยนคือเอาชื่อไปใส่ เอาชื่อเอาสมมติเอาภาษาไปใส่เขาไม่ให้เขาได้รับความเป็นธรรมเราปฏิบัติธรรมเพื่อให้เข้าถึงธรรมแต่เราไม่เคยมองทุกอย่างให้มันเป็นธรรม ไม่ให้เขาได้รับความเป็นธรรม เราต้องมองทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เราเห็นที่เราได้ยินที่เราได้สัมผัสที่เราได้กลิ่น เราต้องมองทุกอย่างฟังทุกอย่างเห็นทุกอย่างดูทุกอย่างให้เขาได้รับความเป็นธรรม ความเป็นธรรมจะต้องไม่มีชื่อจะต้องไม่มีสมมุติต้องไม่มีภาษาต้องไม่มีชื่อเรียกต้องไม่มีอะไรทั้งนั้น ไม่มีอะไรทั้งนั้นถ้าเรามองให้เขาเป็นธรรมชาติ คือให้ให้ความเป็นธรรมกับเขาคือมองให้เขาเป็นธรรม มองให้เขาได้รับความเป็นธรรมแท้ธรรมแท้คือธรรมชาติที่แค่สักแต่ว่าเห็น ทุกวันนี้เราปฏิบัติธรรมเราต้องมองทุกอย่างให้มันเป็นธรรมให้ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเรามองทุกอย่างไม่ได้ไม่ไม่ไม่ให้เขาได้รับความเป็นธรรม เราจะไม่มีทางเข้าถึงธรรมได้ง่ายมันจะช้า อันนี้ทุกคนเห็นก็จะเรียกว่าดวงอาทิตย์ อาจารย์อาจจะทำภาพน้อยหน่อยแต่ว่าก็ให้ทุกคนได้เห็นใกล้ๆ เรามองว่ามันมันคือ เนี่ยชื่อชื่อที่เราเรียกกันน่ะ เราเรามีชื่อให้มัน แต่จักรวาลนี้มันเกิดขึ้นมามันไม่เคยมีชื่อของมันหรอก เพราะเรามองทุกอย่างไม่เป็นธรรม เราถึงเข้าถึงธรรมยาก เรามองทุกอย่างให้เขาได้รับความเป็นธรรมคือให้ความเป็นธรรมกับเขาคือไม่ต้อง ไม่ต้องบอกว่า สิ่งนี้คืออะไรสิ่งนี้คืออะไรให้เขาเป็นธรรมชาติของเขาแบบนั้นแหละ ถ้าเราต้องการเข้าถึงธรรมชาติเราต้องให้เขาเป็นธรรมชาติ แล้วเราจะได้รับความเป็นธรรมชาติเช่นกัน เราจะเข้าถึงความเป็นธรรมชาติได้เหมือนกัน เพราะเราต้องการปฏิบัติธรรมเพื่อเข้าถึงธรรม แต่เรามองทุกอย่างไม่เคยเป็นธรรมเลย ใส่ชื่อหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ภาษาเอาสมมติไปใส่ เอาทุกอย่างไปใส่ในสิ่งที่มันไม่มีเป็นสิ่งที่มันสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว แต่เราเอาทุกอย่างไปใส่ เพราะต้องการให้สิ่งนั้น มันมีชื่อ มันมีสมมุติ เราเลยยึดติดใน ชื่อในสมมุติในทุกอย่างที่เราเป็นเป็นคน เป็นคนสร้างชื่อสร้างภาษาสร้างทุกอย่างขึ้นมาเองแล้วเราก็หลงติดหลงยึด เรามองทุกอย่างให้เป็นธรรมเพื่อเข้าถึงธรรม ไม่ได้มองทุกอย่าง ให้มันเป็นสิ่ง เราไม่ได้มองทุกอย่างให้เป็น สิ่ง ที่เรา ต้องการที่เราคิดที่เราใส่ชื่อ ที่เราเมคกันขึ้นมา มองทุกอย่างให้มันเป็นธรรมให้เขาได้รับความเป็นธรรม ถ้าเขาได้รับถ้าสิ่งนี้ได้รับความเป็นธรรมเราไม่รู้ว่าสิ่งนี้คืออะไรหรอก ถ้าสิ่งนี้ ถูกเรา มองให้มันได้รับความเป็นธรรม เพราะว่าธรรมแท้ ธรรมแท้คือสิ่งที่ เกิดมาแล้วก็เห็นแบบนั้น อยู่แบบนั้น ไม่ได้ยุ่งอะไรกับอะไรทั้งนั้นคือไม่ได้ยุ่งกับ ต่อให้มันไม่ได้มีชื่อต่อให้มันไม่ได้มีภาษาไม่ได้เอาสมมติไปใส่มันก็ใช้ชีวิตของมันแบบนั้น เราปฏิบัติธรรมเพื่อเข้าถึงธรรม แต่เราไม่รู้ว่าธรรมคืออะไร เข้าถึงความเป็นธรรมชาติเนื้อแท้ของธรรมชาติ เขาเกิดมาเขาใช้ชีวิตของเขาแบบนั้นเขาไม่เคยเป็นปลา ที่เป็นปลาเพราะเราคิด เพราะเราเอามาจากความจำ เพราะเรารู้ว่ามันชื่อปลา มันก็เลยต้องเป็นปลา ในความคิด ในความรู้ของเรา แต่ปลาก็ไม่ได้รู้ว่าตัวเองคือปลา ไม่ได้รู้ว่าตัวเองชื่อปลา ไม่ได้มีอะไร ธรรมชาติเขาเป็นของเขาแบบนั้น เขาเป็นแบบนี้มาตั้งแต่สมัยไหน ต่อให้ไม่มีมนุษย์เขาก็มีของเขา เขาเป็นแบบนี้ เราปฏิบัติธรรมเพื่อเข้าถึงธรรม แต่เราไม่เคยรู้ว่าธรรมคืออะไร ธรรมคือธรรมชาติ สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วมันก็อยู่แบบนั้น ไม่ว่าเราจะเอาชื่อไปใส่หรือไม่ ไม่ใส่ชื่อหรือ หรือเราจะมองมันว่ามันเป็นอะไร มันก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอก มันก็เป็นของมันแบบนั้นแหละ ทุกวันนี้นักปฏิบัติธรรมก็มี มีหลากหลาย อาจารย์อยากให้ทุกคนน่ะทำความเข้าใจแล้ว พยายามที่จะดูเพื่อที่จะให้มันเกิดปัญญาให้ได้ เพราะมันไม่มีอะไร ธรรมชาติจริงๆคือมองอะไรให้มันเข้าใจ มองแค่ให้เข้าใจ ศึกษาเพื่อให้เข้าใจ ไม่ได้ศึกษาเพื่อจำ หรือศึกษาเพื่อรู้ แต่ศึกษาเพื่อให้เข้าใจ มันเข้าใจแล้วมันก็ มันก็แค่เข้าใจอ่ะ มันไม่รู้จะยังไง คือมันก็แค่เข้าใจอ่ะ เข้าใจธรรมชาติ มันแค่เข้าใจธรรมชาติ ถ้าเรามองเป็นไก่นี่ นี่ไม่ใช่ละ เราไม่ได้มองให้เขาได้รับความเป็นธรรมละ เรา เราไม่ได้มองให้เขาเป็นธรรมชาติ ถ้าเรามองให้เขาเป็นธรรมชาติ เขาจะเป็นอะไรก็เรื่องของเขา เราไม่รู้ว่าสิ่งนี้คืออะไร เราแค่เห็น แค่เห็นเฉยๆ แต่ไม่รู้ว่าสิ่งนี้คืออะไร นั่นคือมองให้เขาเป็น เป็นธรรม มองให้เขาได้รับความเป็นธรรม มองให้เขาเป็นธรรมชาติ สิ่งนี้มันคือสิ่งสักแต่ว่าเห็น ถ้าเรามองให้เขา ให้เขาได้รับความเป็นธรรม คือสักแต่ว่าเห็น ไม่รู้ว่าสิ่งนี้คืออะไร นั่นคือเรามองให้ขาด มองทุกอย่างมองให้ขาด มองให้มัน ให้มันขาดจากความเป็น มองให้มันขาดจากความมี มองให้มันไม่ได้เป็นอะไร แค่ แค่เห็น แต่ไม่รู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไร มองให้มันขาด มองให้มันทะลุ มองให้มันเป็นธรรม ให้ มองให้มันเป็นธรรมชาติอะ มองให้มันเป็นธรรม มองให้สิ่งนี้ได้รับความเป็นธรรม ถ้าสิ่งนี้เราถูกเรามองให้มันได้รับความเป็นธรรม สิ่งนี้จะไม่ใช่อะไรเลย แค่เห็น แค่เห็นแต่ไม่รู้ว่าสิ่งนี้คืออะไร นั่นคือเรามองให้เขาได้รับความเป็นธรรม มองธรรมชาติให้เขาได้รับความเป็น เป็นธรรมชาติของเขา สิ่งนี้จะ จะถูกมองก็คือสักแต่ว่าเห็นเท่านั้น ไม่รู้ว่าสิ่งนี้คืออะไร นั่นคือเรามองธรรมชาติให้มันเป็นธรรมชาติ การปฏิบัติธรรมก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยาก แล้วไม่ได้เกินความสามารถ ไม่ได้เกินความ ไม่ได้สุดวิสัย ไม่ได้สุดวิสัยของการที่เราจะ ปฏิบัติเพื่อไปถึงธรรมชาติ เพื่อ เพื่อ เพื่อแจ้งในธรรมชาติ เพียงแต่เราไม่รู้หลักแค่นั้น ส่วนใครจะบอกว่าการบรรลุธรรมมีขึ้นไม่ได้ เกิดขึ้นไม่ได้ ต้องสร้างบารมี แค่ความคิดก็ไม่ผ่าน คนกลุ่มนั้นต้องปล่อยเขาไปก่อน เราเอาคนกลุ่มที่เขามีปัญญาดีกว่า เป็นเรื่องของเขาไปเลยคนกลุ่มนั้น พูดไปก็เหนื่อย เนี่ย ทุกคนเห็นสิ่งนี้แล้ว ทุกคนก็จะใส่ชื่อให้มันเรียบร้อย แต่ถ้าธรรมชาติที่เราเกิดมาปุ๊บ อ่า เราเป็นคนมนุษย์คนแรกของโลกปุ๊บ เราเห็นสิ่งเนี้ย เราไม่รู้หรอกว่า สิ่งเนี้ยมันคืออะไร ถ้าเรามองให้เขาได้รับความเป็นธรรม เขาจะไม่ใช่อะไรทั้งนั้น เขาจะไม่มี เขาจะไม่มีชื่อ เขาจะไม่มีสี เขาจะไม่มีอะไรทั้งนั้น ถ้าเรามองธรรมชาติให้เขาได้รับความเป็นธรรม เราปฏิบัติธรรมเพื่อให้เข้าถึงธรรม แต่เราไม่เคยมองอะไรให้มัน ให้มันเป็นธรรมอะ เรามองทุกอย่างแบบผูกขาดไปหมด สิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งโน้น เรามองทุกอย่างให้มัน ให้มัน เป็นอย่างที่เรา เรารู้เราเข้าใจ แต่การปฏิบัติธรรมคือมองทุกอย่างอย่างเข้าใจ มองธรรมชาติอย่างเข้าใจ รู้ธรรมชาติอย่างเข้าใจ ถ้าเราเข้าใจเราจะไม่บอกว่านี่คือดอกบัว ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติจริงๆ เราจะไม่บอกว่าสิ่งนี้คือดอกบัว ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติ เราจะไม่มองว่ามันเป็นดอกบัวหรือใบบัวเลยทั้งนั้น เราแค่รู้ แค่รู้ว่านี่คือสิ่งหนึ่งที่เรามองเห็น ที่มันกระทบตาแค่นั้น แค่รู้แค่นั้น เรามองธรรมชาติเราต้องเข้าใจธรรมชาติว่ามองให้เขาได้รับความเป็นธรรม ถ้าเราต้องการเข้าถึงธรรม เราต้องมองทุกอย่างให้เขาได้รับความเป็นธรรม ธรรมแท้คือไม่มีไม่เป็น ไม่อะไรกับอะไร ไม่อะไรกับใคร เกิดมาก็เป็นแบบนี้อยู่แล้ว ไม่ยุ่งเกี่ยวกับชื่อกับภาษา แต่มนุษย์ไป ไปใส่ ไปใส่ทุกอย่าง ให้เขาเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่น เป็นสารพัด อย่างที่เราต้องการให้เป็น เรามองธรรมชาติให้ ให้ ให้มันเป็นธรรมชาติ อย่ามองให้มันเป็นในสิ่งที่เราอยากให้เป็น อย่ามองทุกอย่างให้มัน ให้มันเป็นตามที่เราต้องการ เรามองให้เขาเป็นธรรมชาติ แล้วเราจะได้รับความเป็นธรรมชาติด้วยเช่นกัน มองเขาแบบนี้บ่อยๆ ทำความเข้าใจกับเขาบ่อยๆ ทำความเข้าใจกับธรรมชาติบ่อยๆ มองแล้วไม่ต้อง ไม่ต้องจำว่าสิ่งนี้คืออันนี้ สิ่งนี้คืออันนี้ สิ่งนี้คืออันนี้ ไม่ต้องจำ ไม่จำเป็นต้องจำ ไม่จำเป็นต้องรู้ว่าสิ่งนี้ชื่ออะไร สิ่งนี้ชื่ออะไร มองให้เขาได้รับ ได้รับความเป็นธรรมแท้ ธรรมแท้คือ มองให้เขาไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้น แล้วเราก็จะได้รับ เราก็จะได้รับอิสรภาพ เราก็จะไม่ เราก็จะไม่เป็นอะไรทั้งนั้น การปฏิบัติธรรมคือ คือ ต้องการ ต้องการพัฒนาจิตตัวเองเนี่ยให้เข้าถึงธรรม ให้เข้าถึงเนื้อของธรรม เนื้อของธรรมแท้ ให้เข้าถึงธรรมชาติแท้ๆ ไม่ได้ให้ ให้เราอะรู้และจำ ให้เรา ไม่ต้องรู้ไม่ต้องจำ แค่เห็น สักแต่ว่าเห็นอย่างเดียว ได้ยินเสียงก็ไม่รู้เสียงอะไร ได้กลิ่นก็ไม่รู้กลิ่นอะไร เห็นก็ไม่รู้ว่าเห็นอะไร ไม่รู้ว่ามันคืออะไร เราต้องอยู่แบบโง่ๆ เราต้องอยู่แบบโง่ๆ แบบไม่รู้อะไรเลย แค่ แค่รู้สึกตัวอย่างเดียวพอ ไม่ต้องรู้อะไร มันถึงจะเข้าถึง เข้าถึงธรรมได้ง่าย มันจะพัฒนาไปได้เร็ว ถ้าเรายิ่งรู้เยอะจำเยอะ ยาก ยาก ยากเป็นอุปสรรคมากๆเลย ในการที่จะเข้าถึงธรรมชาติ ถ้าจะเข้าถึงธรรมชาติได้ต้องมองทุกอย่างให้มันเป็นธรรมชาติก่อน ฝึกไปเรื่อยๆ เรียนรู้ เรียนรู้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันเข้าใจเอง เมื่อวันหนึ่ง เมื่อมันสะสมไปเรื่อยๆ เหมือนน้ำที่มันหยดลงโอ่งทีละหยดทีละหยดติ้ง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  มันหยดแบบเนี้ย เดี๋ยวมันเต็มเอง เดี๋ยวมันเข้าใจไปเอง ไม่ได้มีอะไรยาก ไม่ได้มีอะไรยาก แล้วไม่ได้เข้าถึงยาก ไม่ได้ มันเราไม่จำเป็นต้องรอด้วย ไม่จำเป็นต้องรอทำได้เลย เพราะเราปฏิบัติธรรมที่กายกับใจ ที่กายกับจิต ไม่ได้เกี่ยวกับอะไรทั้งนั้น ไม่ได้เกี่ยวกับ รูปร่าง ไม่ได้เกี่ยวกับเพศ ไม่ได้เกี่ยวกับอายุ ไม่ได้เกี่ยวกับสีเสื้อ เพราะว่าจิตเราไม่ได้มีสี จิตเราไม่ได้มีสี ไม่เกี่ยว จิตเป็นแค่พลังงาน พลังงานน่ะ มัน มันไปได้รูปอะไร มันไปได้รูปอะไร มันก็ มันก็ทำ ทำตาม ทำตามรูปนั้น มันไปได้รูปหมา มันก็ต้องใช้ชีวิตแบบหมา มันไปได้รูปแมว มันก็ใช้ชีวิตแบบแมว ไปได้รูปมนุษย์ก็คือใช้ชีวิตแบบมนุษย์ เพราะฉะนั้น จิตมันทำตามรูปร่าง ได้รูปอะไรก็ต้องทำแบบต้องทำแบบนั้น เราปฏิบัติธรรมอ่ะ เราเป็นมนุษย์เนี่ย มันสุดประเสริฐละ ลมหายใจเรา มีค่ามากที่สุด เร่งฝึกฝนปฏิบัติเรียนรู้ไปเรื่อยๆ ต่อให้เราต้องทำงาน เราต้องวุ่นวายกับเรื่องงาน เรื่องครอบครัว เรื่องนู้นเรื่องนี้ไม่รู้จักจบจากสิ้น แต่ เราจะต้องหาเวลาปฏิบัติให้ได้ เพื่อเป้าหมายของมนุษย์ ที่เกิดมาแล้วต้องต้องทำสิ่งนี้ เป้าหมายสูงสุดเลย ต้องทำสิ่งนี้ ต้องปฏิบัติธรรมได้ไม่ได้ ช่างมัน เราทำมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว เอาจริงเอาจัง เราต้องเสียเวลากับตรงนี้หน่อย ธรรมะต้องฟังเพื่อเพื่อให้เข้าใจ เราฟังอย่างอื่นมันเป็นเรื่องไร้สาระ แต่ธรรมะนี่เราต้องฟัง ทำไมถึงว่าไร้สาระ มันก็แค่ฟังฟังไปอย่างนั้น มันไม่ได้ช่วยอะไรหลังจากชีวิตหลังความตายเรามันช่วยอะไรไม่ได้ แต่ธรรมะนี่ต้องฟังให้เข้าใจ เข้าใจเราจะได้หลุดพ้น จะหลุดพ้นขั้นไหน ขั้นโสดาบันนี่ก็ประเสริฐละ ไว้ขั้นอื่นค่อยค่อยคุยค่อยสนทนา เอาขั้นโสดาบันให้ได้ก่อน ส่วนใครจะมองว่ามันเป็นเรื่องยาก ก็แค่ความคิดก็ยังไม่ผ่านละ มันต้องได้ มันต้องคิดว่าตัวเองต้องได้ ต้องต้องทำไว้ก่อน ทำจะได้ไม่ได้ ยังไงมันต้องสำเร็จ ถ้าเราเดินไม่หยุดยังไงต้องสำเร็จ ไม่มีหรอกที่เราพยายามทำอะไรแล้วไม่สำเร็จ เราหัดปั่นจักรยานน่ะ หรือเราหัดขับรถ หรือเราหัดว่ายน้ำ มันต้องสำเร็จ ถ้าเราไม่หยุด ถ้าเราไม่หยุด ถ้าเราไม่ ไม่เลิกซะก่อน มันต้องสำเร็จ เพียรพยายามไปเรื่อยๆ ฟังเนี่ย ฟังหลายๆรอบ ฟังไปฟังมา ฟังมา ฟังไป ตั้งใจฟังบ้าง ไม่ตั้งใจฟังบ้าง แต่ฟังทุกวัน อยู่ๆ เดี๋ยวมันเข้าใจ เดี๋ยวมันเอ๊ะเอง เดี๋ยวมันอ๋อเอง ธรรมะไม่ได้มี ไม่ได้มีเรื่องที่จะ สุดวิสัย ไม่สามารถเข้าถึงได้ อะไรไม่จริงค่ะ ไม่จริง ไม่จริงและไม่จริง มันอยู่ที่เราอะตั้งใจหรือเปล่า ถ้าเราตั้งใจอะ เหมือนเราหัดว่ายน้ำอะ เอา เรา เราไปนั่งอ่านตำราอยู่ อ่ะ นั่งอ่านวิธีการหัดว่ายน้ำ เรานั่งอ่านไปเหอะ ห้าปีไม่มีทางเป็นหรอก แต่เราลงไปในน้ำเลย ค่อยๆ ค่อยๆ เอาตัวเองไปหัดว่าย อะไรมั่ง อะไรมั่ง ตะเกียกตะกายไปเรื่อยๆ อะไร เดี๋ยวมันเป็นเอง การ ฟังธรรมะหรือการปฏิบัติธรรมก็เหมือนกัน เราฟังให้เข้าใจ ฟังเข้าใจ อ๋อ อาจารย์สอนแบบนี้ อ๋อ ผู้บรรยายสอนแบบนี้ คนคนนี้เข้ามาแนะวิธีนี้เราลองทำก่อนดูไหม เออเราทำแล้วเราเห็นผลว่าเออเราก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยอย่างฝึกความรู้สึกตัวอย่างเงี้ยเอ้า ฝึกแล้วเออมันรู้สึกตัวได้นี่หว่าเออมันตื่นนี่หว่า เออมันเห็นความคิดนี่หว่าเนี่ยพอเราเริ่มฝึกเริ่มเริ่มเริ่มเรียนรู้เริ่มพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆแล้วเราจะ อ๋อมันเป็นไปได้จริงๆนี่หว่า มันสามารถ ลงมือปฏิบัติแล้วมันรู้เองเห็นเองเลย เนี่ยเราทดลองแล้วเราจะรู้ด้วยตัวเอง ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถ ของเราไปได้